สวัสดีเด้อ FC สุขุสุขคนผู้ติดตามฮานอยมื้อวานนี่เดินดีแล้วพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ตาขุนพารวยพี่น้องเอ้ยฮานอยกับเขา ซี่รูดเริ่มดีแล้วพี่น้องเริ่มดีแล้วซี่รูด ก็มีวันที่29เนาะมื้อวานนี่ผ่านมา ฮานอยเฉพาะจิตหลุดไปพี่น้อง กาชาดเข้าศูนย์พี่น้องได้09พิเศษ เข้าศูนย์ได้80ปกติ เขารูด3ได้31 VIP เขารูด3ได้33พี่น้องได้4รูดพี่น้อง เอาเบาๆหลายใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ยมาสมกันต่อไป ต่องวดเลยพี่น้องเก่งเริ่มเก่งแล้วฮานอยเริ่มเข้ามาอีกแล้ว เริ่ม ให้พี่น้อง ผู้ติดตาม เขามาติดตามได้หลายได้พี่น้องเด้อฮานอยเฉพาะจิต จับคู่ 3 4 6 4 6 7 6 7วิ่ง วิ่ง 3 4 3 4วิ่ง วิ่ง3 4กลม3 4ร่อง6ร่อง6 4 6 7พิ กาชาด กาชาดจับคู่6 7 9 3 9 0วิ่ง 67 วิ่ง 67 กลม 67 93 ล่อง 90 ล่อง พิเศษ พิเศษ จับคู่ 06 06 09 76 76 วิ่ง 06 06 วิ่ง กลม 06 ล่อง 09 76 ปกติ จับคู่ 25 51 72 วิ่ง 25 วิ่ง วิ่ง25กลม25 VIP จับคู่74 78 49วิ่ง74วิ่ง วิ่ง74กลม74ล่อง78เอาขีด2แล้วขีด2ไปเลย ล่อง78 49แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโชคกันพี่น้องรวยกันอีกมือแรง เมื่อวานนี้เลย แจ้งว่านี่สี่หลุดเด้อพี่น้องเด้อเริ่มเดินเริ่มเข้ามาเดินดีแล้วพี่น้อง จาก1จาก2จาก3มาเป็น4แล้ว แรงก็สิบ่เป็น6เป็น7ไปแล้วบ่พี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วทุกคู่ทุกคนก็อย่าลืม แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามไว้กระดิ่งติดตามไว้ ฮานอยวันที่30 พฤษภาคม 2567มื้อแลงพี่น้องมื้อแลง 4 โมงครึ่ง เฉพาะกิจจับคู่34 64 67วิ่ง34กลม34ร่อง64 67กาศาสตร์67 93 90วิ่ง67กลม67ร่อง93 90พิเศษ06 09 76วิ่ง06กลม06ร่อง09 7 76ปกติ2551 51 72วิ่ง25กลม25ร่อง51 72 VIP 74 78 49 วิ่ง74กลม74ล่อง78กับ49เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ แชร์บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูแน่ ผู้เข้ามาใหม่ก็กดกระดิ่งติดตามไว้เพื่อสิได้สะดวกสบายในการติดต่อติดตามกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคนเด้อลำลำรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเฮงๆปังๆกัน ปี67บ่เจ็บบ่จนกันพี่น้อง พอกันไว้สุดต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี